ถ้าหากว่าหล่อนจะมีผัวใหม่สักกี่คน มันก็คงจะไม่น่าเกลียด แต่หล่อนต้องรู้เอาไว้ ว่าฉันสร้อยสุนทรี เป็นถึงเชื้อพระวงศ์ ฉันแต่งงานได้เพียงครั้งเดียว มีผัวได้เพียงคนเดียว เพราะว่าฉันอาย ที่จะต้องเริ่มต้นใหม่กับใครอีกหลายคนยังไงล่ะ
หม่อมฉันไม่นึกเลยนะเบคะ ว่าฟ้าหญิงที่สูงส่งด้วยศักดินา แต่กลับมีวาจาที่ต่ำ ไม่ผิดกับสาวเหมือนทั่วไป องค์หญิงอาย ที่จะต้องเริ่มต้นใหม่กับใครหลายคน แต่องค์หญิงไม่อายหรอเพคะ ที่แย่งผัวคนอื่นเข้ามา
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ปากกล้านักนะอีนวล เอ้า ผู้หญิงเหมือนกัน ฉันเข้าใจ เอาเป็นว่า เธอไม่ต้องกลัว ฉันจะไม่เอาเปรียบคนอย่างเธอ เงินทองฉันมีมากมาย ถ้าอย่างนั้น พี่ขวัญฟ้า กูจะขอซื้อ เท่าไหร่
หม่อมฉันนวลจันทร์เป็นสาวบ้านนอก ตั้งแต่หม่อมฉันเกิดมา หม่อมฉันก็ไม่รู้จักคำว่าซื้อ หม่อมฉันไม่เข้าใจเพคะ
ถ้ากูซื้อไม่ได้ ถ้าอย่างนั้น กูเช่าก็ได้ เท่าไหร่
หม่อมฉันก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน ว่าฟ้าหญิง หมายถึงอะไรหรอเพคะหม่อมฉันไม่รู้
อีนวล อีโง่ โง่เง่า
คือพี่วันฟ้าให้หม่อมฉันเถอะเพคะ
เช่าก็ไม่ให้ขายมึงก็ห่วง โถ อีเมียหลวงใจร้าย
เมตตาหม่อมฉันเถอะ
ขายได้เงินมาก็ไปหาพวงใหม่ ยังมี เงินใช้ เฉยๆของ แบ่งกันใช้เอาผู้ชายมาแชร์หรือ หล่อนจะแฟร์ ให้ฟรี
ไม่เพคะ
อย่าว่า ใจดำ ทำปากดี มึงอย่ายวนยีเยาะเย้ย
คืนพี่วันฟ้าหม่อมฉันเถอะ
เสียงทองเข้าหัว ขายผัวมาเหอะ ขายเถอะขายเถอะเนื้อที
คืนพี่วันฟ้าหม่อมฉัน
อย่าทำเป็นเมินเงินมาก เป็นเมิน เงินมากมี มึงอย่าอู้อีช่วยเอ่ย สร้อยสแตนเลส เอาเงินมา
คือมีคนฟ้าให้ผมฉันเถิด องค์หญิง
กู จะ เอาเงิน ฟาดหัว เพื่อซื้อเอาผัว เฉลย โง่ โง่เง่า
เฟืองสิ้นสดับ คน สัปดน
ปากดี
มาพูดหวังผล ซื้อผัว เงินทองก็ให้ ไม้ฟาดหัว มันซื้อควายวัว เลยเวย ถ้าเป็นสาวแซ่ ไม่แค่สื่อ ทำไมไม่ซื้อ ผัว โสด หนุ่มแก่ก็เมา จะเล่าให้หมด
ดีนะมึง
เอาผล ประโยชน์ มาเยย พ่อแม่สอนสั่ง ได้ฟังไว้ มีผัว ไว้ขาย ไม่
อีนวล
เสด็จพี่